สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม City Smash นะครับ นี่ก็จะเป็นเกมแนว Destroy Dis แบบทำลายเมืองนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์มากมายเลยนะครับ อยู่ตรงแถบด้านล่าง เนี่ย เลื่อนได้เลยนะครับ หรือว่ากดลูกศรก็ได้ เนี่ยมีหลายอันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองอาวุธทำลายล้างก็ดูดูว่ามันทำไงบ้างนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองชิ้นแรกกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหลุมดำนะ ซึ่งจะแบบดูดพวกตึกอะไรเข้าไป ในหลุมดำนี้นะ อ่ะ โอเค เนี่ยมีรถอะไรด้วยนะ มีรถอะไรด้วย เนี่ยมันดูดเข้าไปได้เลยนะ เนี่ยมันดูดเข้าไปได้เลย อ่ะเดี๋ยวอันนี้มีหลายแมปนะ อันนี้เป็นแมปเมือง อันนี้มีเมืองแบบตอนดึกด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราลอง อันนี้ดีกว่า จรวด missile ปุ้ง อันนี้ลากได้นะว่าเราจะไปตกตรงไหน ที่จริงกดมันก็ตกตรงนั้นแหละ แต่ว่าเราอยากให้มันมาในทิศทางไหนเราก็เลือกได้นะ ตุ้มอย่างเงี้ย เออ ตุ้มตุ้มเราสามารถยิงให้รถตกได้ด้วยนะเนี่ยตกละ ปุ้ม ตุ้ม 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 เนี่ยรถรถมันจะ ปุ้ม เนี่ยรถมันกระเด็นตกไปละ เออ เนี่ย อันเป็นเนี้ยบอกเลยว่า โอ้ย อันนี้มันก็จะมีโฆษณาบ้าง อันนี้เป็นระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ ถ้าเราใช้กับแมปนี้มันก็จะสามารถทำให้น้ำตรงสะพานนั้นออกหายไปได้เลยนะ disappear ไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ นี่ก็ปุ้ม เอ้ย รถ รถไม่ รถ ปุ้ม เนี่ย น้ำหายไปแล้วฮะ รถมันก็ยังจะอุตส่าห์ อุตส่าห์ทำรถตกลงไปใหม่ฮะ อ่ะ เอาใหม่ ลองกับแมปอื่นลอง อ่ะ แบบนี้ ตกลงกลางเมืองเลย เออ ปัง ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเต็มใจ แล้ว เนี่ย อ่ะ ลองตึก ตึกแบบ เนี่ย พลังทำลายล้างสูงมากนะ อ่ะ มา นี่ก็ โอ้โห ไฟ สว่างเลยอะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็จะมืดใหม่ มืดใหม่ เนี่ย มีไฟไหม้อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมืดใหม่ เอามาเรามาดูอาวุธชีวภาพอันใหม่นะ อ่ะ นี่เป็น โอ้อันนี้เป็นยิงลำแสงเลเซอร์ตกลงมาจากท้องฟ้า นะอือ อืมโอ้ สมมตินะตึกนี้ตึ้งมันดึง มันเหมือนผลักเป็นฟอร์สแรงมากอะ ผลักตึก ตึกตรงนั้นนะไอ้ร่วงมาติดพื้นเลยอะ อืมเนี่ยเออ City Smash นะทุกคน City Smash มันดีมาก ตุ่มไปเลย เนี่ยมันติดพื้นไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแมปใหม่กัน แมปอื่นกันบ้างนะครับอันนี้เป็น พลังสายฟ้านะครับ พลังสายฟ้าปัง เนี่ย มันก็จะถล่มนะ อันนี้เมืองมันจะมีแบบมีแบบตึกแบบนี้กับมีสะพานด้วยแล้วก็ตึกแบบนี้แบบไม่มีสะพานนะ ตุ้มนี่นะพลังสายฟ้าบึ้งบึ้งบึ้ง พาเสร็จตึกก็จะตึกก็จะเสียหาย แล้วก็ถล่มลงมาในที่สุดเวียงตุ้มตุ้มตุ้ม โอเคเดี๋ยวเราไปแมปนี้เหมือนเดิม ยู เอฟ โอ เหรอ อ่ะทริคสำหรับ ยู เอฟ โอ เราสามารถยิง ยู เอฟ โอ ได้นะ นี่อ่ะเอามา
Oh my god, give it to me. I'll beat the game. Oh my god, how. Ugh.
โฆษณา โอเค ยู เอฟ โอ นะฮะเราสามารถยิงด้วยได้แบบ เนี่ยปึ้งเนี่ยอย่างเงี้ยเออเนี่ยอุ้ยแต่ถ้ามันยิงมา อ่ะลองลองให้เอ ยู เอฟ โอ มันยิงก่อนอ่ะ ยู เอฟ โอ มันจะยิงประมาณนี้นะ เออ เนี่ยแล้วแล้ว สะพาน Golden Gate สะพาน Golden Gate ก็จะร่วงมา สะอืมสายหย่อนพังหมดแล้วนะ โอเค มาเราสามารถยิง ยู เอฟ โอ ได้เอ้ย ยู เอฟ โอ ได้อ่ะนี่นะฮะเราสามารถ ยิง ยู เอฟ โอ ปัง เนี่ยอันนี้เป็นอุกกาบาตก็ยิง ยู เอฟ โอ ได้เหมือนกันอ่ะลองไปทดสอบดูนะอันนี้
เกมนี้เรียกว่าโยโล่ในเกมที่น่าสนใจนี้คุณควรออกแบบอุบัติเหตุเพื่อฆ่าตัวละ
ผมว่า มันดีนะ อ่ะอันต่อไปแผ่นดินไหว ผมว่าแผ่นดินไหวไม่ค่อยสมจริง อืมมันดูแบบเหมือนแบบสั่นจริงๆอ่ะมันเหมือนแผ่นดินไหวแต่ แต่มันก็คล้ายๆแผ่นดินไหวแต่ว่ามันหลุดออกเป็นชิ้นๆน่ะตึกอ่ะเออ เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูกับอันนี้นะ ลองดูกับซานฟรานซิสโกของเรา ถ้ามันอยู่บนสะพานมันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ มันก็จะเหลือแค่นี้ อ่ะมา ลองนี่กันดีกว่า ลอง เออ ลองใช้กับใช้กับทอร์นาโดบ้างนะครับ เออเนี่ย จะเป็นแบบเกิดทอร์นาโด อุ้ย มันดึง ซานฟ้าดึง โกลเด้นเกตขึ้นไปเลยนะ อุ้ย โกลเด้นเกตถล่มแล้วนะ อืม โอเค แล้วอันที่อ่ะมาดู ไปอย่างรวดเร็วนะวันนี้ โอเคโน ลาวาไหลออกมา ปุ้ง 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 โอ้ยมัน ล่วงมาโอ้ยมัน ล่วงมานะอ่ะ ก็แบบอย่างนี้นะ เมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นอ่ะ อ่ะลองดูสึนามิเนาะอ๋อดูดิน้ำมันคนละสีกับ ทะเลสาบอ่ะมันแยกชั้นเลยอ่ะ ตุ่มโอเค อ่ะลองกับอันนี้ดีกว่า ลองกับตึกไฟไหม้ อืมอืมอืมเอ้ยไม่ใช่ตึกไฟไหม้ดิตึกเปิดไฟอ่ะ ดูดิมัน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 ถล่มหมดเลยอ่ะอ่ะ มาเอาอันนี้แล้วกัน อ่ะอันต่อไปเครื่องบินรบ เงินทิ้งระเบิดอ่ะ ทิ้งระเบิดเหมือนสงครามโลกอ่ะ เงี้ยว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  ตุ่มดื้อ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  ตุ่มตุ่ม โอ้ยมีทอร์นาโดแถมมาด้วยอ้าว สึนามิอ้าวอ้าวแผ่นดินไหว ยู เอฟ โอ Thunderbird แล้วถ้า อ๋อ เพิ่งรู้ว่า ยู เอฟ โอ โดนฟ้าผ่า แล้ว ยู เอฟ โอ โดนลำแสงอ่ะอ๋อเป็นเหมือนกัน แล้ว ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ นี่ก็โดนนะ ยู เอฟ โอ โดนนี่เป็นไรวะ โอ้โดนเป็นด้วย โอเคความรู้ใหม่ค่ะ โอเคอันต่อไปนะ อันนี้อุกกาบาต ที่จริงเราลากเส้นได้นะให้มันแบบปังอะไรอย่างเงี้ย ผ่าทั้งเมืองเลย หรือว่าแบบเราจะ กดสมมติอยากให้ลงตรงนี้เราก็กดให้มันร่วงตรงนี้ได้ไปเลยนะ โอเค เป็นเกมที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ชอบแบบระเบิดตุ้มตามอย่างผม แล้วก็อันนี้ระเบิดเวลานะ ผมรู้ว่าทุกคนคิดอะไรอยู่ คิดถึงเพลงเพลงหนึ่งนะฮะ ที่มามันร้องแบบ คิดถึงเพลงเพลงหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะคิดหรือเปล่านะ แต่ว่าผมคิด คิดถึงเพลงเพลงหนึ่ง โอเค ปุ้ง อ่ะ เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะโปรโมทอย่างหนึ่งนะ เกมนี้ เออ โปรโมทเกมเขาก่อน นี่ไม่ได้เงินอะไรมานะ เกมนี้มันเป็นแบบถล่มแบบถล่ม ถล่มเมืองนะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวไปดูอันต่อไป อันนี้ขาเครน แต่ว่าตกลงมาจากท้องฟ้า โอ้ ตั้ง มันเหมือนสะบัดปีก เอ้ยสะบัดหนวดแล้วมันแบบ แล้วนี้ อันนี้สมมตินี่โตเกียวนะ แล้วนี่มีกอซิลล่าด้วย อ่ะ อันต่อไป ทุกคนเนี่ย มีจอภาพแทรกซ้อน จอภาพเปิดจอ อืม โอ้ย อืม โอเค มีนี่ด้วย แม่เหล็กนะฮะ เราสามารถดูดนี้ได้ด้วย เราดูดรถได้ปะโอ้ย ไม่ก็สครับนี่นี่ ไม่ไม่ อุ้ย เฮ้ยเท่อะ โอเค เนี่ยมันดูดได้ทุกอย่างเลยอะได้ทุกอย่างเลย ดูดได้ทุกอย่างเนี่ย ดูด ดูดตึกก็ได้เนี่ย อ่ะ
ไม่มีวิญญาณนักสู้ที่ไร้ความสามารถมีแต่นักวิญญาณที่ไร้น้ำยา
โอ้ย
ใครว่านักฆ่าแห่งเชร็กมีแค่คนเดียว ข้ายังมีหอกแมงมุมเป็น
อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูใช้กับตึกพวกนี้กันนะ ดูดิ เนี่ยระบายแล้วมันแบบชนกันหมดเลยเนาะ โอเค อันต่อไป อันต่อไปจะเป็นลำแสง ลำแสงที่แบบย้าย ย้ายชิ้นส่วน อืม ผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอกนะ ปุ้ง ก็กดมั่วๆไปมันเหมือนแบบ teleporter อะมานะ อันนี้เป็นระเบิด ระเบิดลูกเดียวแล้วมันกระจายออกมาเป็นแบบระเบิดหลายๆลูกนะ เป็นระเบิดนี้ เป็นระเบิดเหมือนระเบิด เหมือนฝาท่อ เหมือนฝาท่อกลางถนนนะฮะ โอเค อ่ะเป็นงี้แล้ว แล้วมีอันต่อไปพุอะไร
Stop!
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะฮะ ดู ปุ๊ ปุ้งอุ้ยมันยิงรู้เนี่ยวีปังแต่ว่ามันเหมือนแบบยิงแต่แบบพลาดอะ ไปโดนตึกอะไรพวกเนี้ยปัง Happy New Year Happy New Year ไฟมันดับอะชอบที่ไฟมันดับได้ มันจะแบบเท่อะ โอเค อ้าว โอเคอันต่อไปนะครับไปอย่างรวดเร็วนะอ่ะลองเอาแมปนี้แล้วกันเออเอาแมป นี่ไม่ได้ใช้เลย ลมพายุ อืมว้าวตึกเอียงเลยอุ้ยตึก ล้มเป็นโดมิโนเลยอ่ะข้างหลัง เอ้ย อืม อืม โอเค อันนี้สุดท้ายแล้วเหรอ
เกม Perfect World Mobile เกมแบบนี้เนี่ยผมตามหามานานมากนี่ <laughs> บิน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราอ้อหมดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราลองใช้ลมกับตึกเอ้ยสะพานนี่กัน อยากรู้ อืม ตึกล้มใส่สะพาน สะพานไม่เกิดความเสียหายอุ้ย ตุ้งเกิดแล้วฮะ มั่ง ล้มใส่สะพานเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเกม City Smash ของเรานะ โอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่มีวิญญาณนักสู้ที่ไร้ความสามารถ
โอ้ย
มีแต่นักวิญญาณที่ไร้น้ำยาใครว่านักฆ่าแห่งเชร็กมีแค่คนเดียวข้ายังมีหอกแมงมุมเห็นกระ
จะจบคลิป อันนี้ก็นักฆ่าอยู่นั่นน่ะ อ่ะก็เจอใหม่คลิปหน้า นะครับบ๊ายบาย